เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา โรงเรียนชุมชนบ้านดง จังหวัดอุตรดิตถ์ ได้จัดกิจกรรมทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งในโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกเด็กดี V-Star โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความเข้มแข็งในเครือข่ายบ้านวัดโรงเรียน และให้นักเรียนเด็กดี V-Star ได้สืบทอดวัฒนธรรมชาวพุทธที่ดีงาม เป็นส่วนหนึ่งในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และเป็นต้นบุญต้นแบบในการทำความดีต่อไปค่ะ การจัดกิจกรรมทอดกฐินในครั้งนี้ นำโดยดอกเตอร์ภาคิญ ไชยวงค์ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านดง พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา และตัวแทนนักเรียน ร่วมกิจกรรมทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star เป็นปีที่ สิบสี่ แล้วค่ะ โดยมีนายปิยวิทย์จ้อยเชื้อ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ประธานนักเรียน และเป็นประธานกฐินสัมฤทธิ์ ได้นำกล่าวคำถวายกฐิน ซึ่งได้ไปทอดกฐินณวัดบ้านดง และในการนี้โรงเรียนได้นำน้ำหวานมาร่วมทำบุญกับโรงทานในงานกฐินของวัดบ้านดงอีกด้วยค่ะ โดยบรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความประทับใจ ปลื้มในบุญ ซึ่งคณะครูและนักเรียนมีความภูมิใจที่ได้มีโอกาสจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ และมีความตั้งใจที่จะจัดกิจกรรมนี้ต่อไปทุกๆปีค่ะ